เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่าน ข่าวใหญ่ล่าสุดที่ผมจะมาเล่าให้ฟัง ไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดา แต่คือการก้าวครั้งประวัติศาสตร์ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าชายแดนไทยกัมพูชาไปตลอดกาล ล่าสุดนี้เองที่จังหวัดก่อกงประเทศกัมพูชา การประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ได้บรรลุข้อตกลงที่สำคัญยิ่ง ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันแล้วว่า จะถอนอาวุธหนักทำลายล้างสูงทั้งหมดออกจากพื้นที่ชายแดน ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด และไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่มีการกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจน เลขาของ GBC จะเร่งทำแผนภายใน 3 สัปดาห์ และเริ่มเคลื่อนย้ายกำลังตามกำหนดทันที แต่ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ที่ประชุมยังมีการหารือเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิด และการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่สร้างความเดือดร้อนให้คนไทยมาอย่างยาวนาน แถมยังมีข่าวดีสำหรับพ่อค้าแม่ขาย เพราะจะมีการพิจารณาผ่อนปรนการผ่านแดน โดยเฉพาะในพื้นที่จอจันทบุรีและจังหวัดตราดที่มีความตึงเครียดน้อยที่สุด นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าสันติภาพที่แท้จริงกำลังจะกลับมา คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับการตัดสินใจครั้งนี้ คิดว่าความสงบสุขจะกลับคืนสู่ชายแดนได้ในที่สุดหรือไม่ คอมเมนต์มาเลย กดไลค์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้คุณผิดหวังกับทุกข่าวเด็ดที่เรานำเสนอแน่นอน